สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนนะครับ เข้าสู่โปรพลนวพล Miracle mind Abundance ที่จะ สื่อสารกับพวกเราทุกคนจาก ความรู้สึก ของหัวใจ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความ รัก เต็มเปี่ยมไปด้วยความปรารถนา ที่มันผุดขึ้นจากจิตใจจากจิตวิญญาณของเราที่เราจะ เข้าถึงความรู้สึกของความเรียบง่าย แต่ถ้าว่ามันยิ่งใหญ่เป็นความเรียบง่ายที่เราได้เข้าใจความเรียบง่ายเนี่ย อะไรที่มันเรียบ มันเรียบราบมันเรียบราบมันเรียบมันก็ไหลลื่นนะ อะไรที่มันง่ายมันก็โฟลว์ อะไรที่มันเรียบเนี่ยคืออะไรที่มันไหลลื่นคำว่าเรียบง่ายเนี่ยมันก็คืออะไรที่มัน ไปด้วยความไหลลื่นเบาสบายเนี่ยจึงเรียกว่าเรียบง่ายนะไอ้ตัวเรียบ นะตัวเรียบเนี่ย คำว่าเรียบตัวเนี้ยคือคำว่าไหลลื่นนะมันเรียบมันไหลลื่นไป นะเรียบและก็ง่าย ไอ้ตัวง่ายตัวเนี้ยตัว easy ตัวง่ายตัวความง่ายมันเรียบง่าย นะง่ายเนี่ยแปลว่าเบาสบายนะ ความง่ายในที่นี้แปลว่าเบาสบายเมื่อเราเข้าถึงความเรียบง่าย มันก็คือการเข้าถึง การไหลเลื่อนหรือไหลลื่น แบบโฟลว์ เบาสบาย เป็นโฟลว์ในแบบนั้น ทีนี้มาถึงเรื่องการปฏิบัติเนี่ย เราเนี่ยจะปฏิบัติอย่างไร นะ จะทำอย่างไรหรือทำอะไร ให้กับชีวิตของเราเนี่ย ให้กับตัวเราเองนะ ที่จะเป็น vibration เป็นแรงสั่นสะเทือนที่ดีที่งดงาม ไอ้ความปราณีตความบรรจงเนี่ย มันทำให้ก่อเกิดความเรียบนะ <coughs> ความเรียบอีกด้านหนึ่งของมัน ไอ้คำว่าเรียบเนี่ย เรียบเนี่ยคือความบรรจงคือความปราณีตจึงว่าเรียบ นะ พอมันเรียบ พอมันปราณีตพอมันบรรจงพอมันเรียบแล้วมันก็ง่าย พอมันได้เรียบแล้วมันก็ได้ง่ายพอมันปราณีตแล้วมันก็เข้าถึงความง่ายได้ง่ายอย่างง่ายดายเลยนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ครู อยากจะสื่อสารกับพวกเราทุกคน สำหรับนักปฏิบัติผู้สนใจ ในการที่จะเข้าถึง ความรู้สึกของความเรียบง่าย ก่อนที่เราจะเข้าถึงความเรียบง่ายก็เข้าใจความว่าเรียบและคำว่าง่าย แล้วเรียบกับง่ายเนี่ยผสมประสานกันแล้วมันกลายเป็นอะไร นะ เมื่อไหร่ที่คุณหรือพวกเราทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงความเรียบง่าย คุณจะได้เจอกับความอลังการความยิ่งใหญ่ ของหัวใจ เกิดมา พร้อมกับชีวิต ที่แสนประเสริฐและล้ำเลิศที่สุดเกิดมาพร้อมกับความงดงาม เกิดมาพร้อมกับบุญญาบารมีที่สั่งสมไว้ หรือสั่งสมมา เราเชื่อในแบบใดเราก็ได้ในแบบนั้นเรารู้สึกในแบบใดเราก็ได้ไปตามความรู้สึกที่เรารู้สึกในแบบนั้นเช่นเดียวกัน พวกเรากลับมาพิจารณา เนี่ยไตร่ตรอง ใช้ความประณีตแหละ มันจะเรียบ ใช้ความบรรจงนะมันจะเรียบมันจะเข้าถึงความวิจิตร นะที่แสนงดงามจากก้นบึ้งของดวงใจ จากก้นบึ้งของจิตวิญญาณจากก้นบึ้งของหัวใจของเรา จากก้นบึ้งของจิตวิญญาณของเราที่จะก้าวไปสู่ความล้ำเลิศ ความประเสริฐและความล้ำเลิศในความล้ำเลิศในที่นี้มันไม่ได้หมายความว่ามันล้ำเลิศ แล้วไปเหนือใคร มันล้ำเลิศแล้วมันอ่ามันดูอลังการมันดูยิ่งใหญ่ ไอ้ความล้ำเลิศในที่นี้มันเป็นความล้ำเลิศที่เราเจอกับความกระจ่างแจ้งหรือความประจักษ์ใจ เจอกับความแจ้งนะ ความแจ้งในที่นี้คือแจ้งในความรู้นะแจ้งมันสว่างแจ้งนะสว่างจ้า มันจ้าด้วยปัญญามันจ้าด้วยสัมปชัญญะมันจ้าด้วยสติ มันมีสติมันมีสัมปชัญญะมันเรียกเอาปัญญาหรือตัวปัญญาที่อยู่ภายในของเราออกมาใช้ได้อย่างง่ายดาย ทีนี้บางครั้งบางคราเนี่ยเรา ก็ศิษย์หลายอาจารย์ เนี่ย มันเป็นศิษย์หลายอาจารย์เรื่องเดียวกันสิบอาจารย์ยี่สิบอาจารย์ก็พูดไม่เหมือนกันสักอย่าง ทีนี้มันง่ายนิดเดียวว่า เราฟังเยอะก็ดีฟังน้อยก็ดี มีอาจารย์เยอะก็ดีมีอาจารย์น้อยก็ดี หรือไม่มีอาจารย์เลยก็ดีแต่สิ่งใด ที่เป็นความตระหนักรู้ที่เป็นปัญญาญาณ นะที่จะทำให้เราได้เข้าถึงคุณงามความดีในจิตในใจ เข้าถึง ไวเบรชั่น ที่ดีเข้าถึงแสงสว่าง ที่มันเจิดจรัสในจิตวิญญาณแสงสว่างนี้คือแสงสว่างแห่งปัญญาญาณ แสงสว่างนี้คือแสงสว่างของสติสัมปชัญญะ ที่มันเกิดขึ้นนะ มันเกิดขึ้นในตัวเรามันผุดขึ้นในตัวเรา นะ นะเราเป็น ในสิ่งที่เราปรารถนาจะเป็นเราทำในสิ่งที่เราปรารถนาจะทำเราจะได้มีในสิ่งที่เราปรารถนาจะมี <coughs> มันก็เป็นแค่นั้น บางครั้งเราก็นะ วนเวียนอยู่กับความ ว้าวุ่นอยู่กับความไม่เข้าใจ อยู่กับความรู้สึกว่า เรา ต้องค้นหาอะไร ไม่มีอะไรให้เราต้องค้นหาอะไรมากมายขนาดนั้น มันมีอยู่แต่ว่าชีวิตนะ ที่เรามีอยู่นี่เรารู้สึกขอบคุณเรารู้สึกซาบซึ้งมันได้แค่ไหน มันไม่ใช่ว่า เราจะต้องค้นหาอะไร แต่ชีวิตที่เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องใช้ยังไง เราจะใช้ชีวิตยังไง นี่คือสิ่งสำคัญ แต่ถ้าวันๆเอาแต่เฟ้นว่าจะต้องค้นหาอะไรต้องแสวงหาอะไรมันจะมีอะไรให้แสวงหา มันมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวเราเนี่ย นะ ถ้าเราเคยได้ยินคำของ อัจฉริยะระดับโลกนะศาสดาเอกของโลกเนี่ยที่กล่าวไว้ว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ที่ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถเนี่ยมันคืออะไร ทำไมตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ทุกอย่างมันมีอยู่ในตนน่ะทุกอย่างมันมีอยู่ในเราไอ้ดีก็อยู่ในเราไม่ดีก็อยู่ในเรา ไอ้เรานี่แหละ มันมีทุกอย่างอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว นะ มาเนี่ยก็มาพร้อมด้วยบุญญาบารมีอยู่แล้ว มีบุญญาบารมีอยู่แล้ว นะมีบารมีติดตัวกันมาทุกคนน่ะ มีบุญญาบารมีมาทุกคนน่ะไม่งั้นไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เนี่ย และด้วยการเป็นมนุษย์เนี่ย ครูจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ไร้ขีดจำกัด คุณเป็นมนุษย์เนี่ยนะ หรือในความเป็นมนุษย์เนี่ย มนุษย์ที่เป็นอะไรได้หลากหลายมากนะเป็นได้อย่างไร้ขีดจำกัดจึงต้องบอกว่าเป็นได้อย่างไร้ขีดจำกัด นะ เอ แม้กระทั่งศาสดา ก็ผ่านความเป็นมนุษย์แม้กระทั่งโพธิสัตว์ นะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ผ่านความเป็นมนุษย์ ล้วนแล้วแต่ผ่านการเป็นมนุษย์ ที่ได้รับ การยกจิตยกใจหรือเข้าถึงตน ทั้งนั้น เมื่อเราเข้าถึงตัวเองเมื่อเราเข้าถึงตนแล้ว นะอย่างคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ อันนี้ จะเป็นพระองค์ตรัสไว้ หรือ เป็นคำพูดจากบรรพบุรุษก็ตาม แต่ถือว่าเป็นคำที่เปี่ยมล้นด้วยความหมายและปัญญาญาณอยู่ในนี้ มันทำให้เรากลับมาระลึกรู้ตัวว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน นี่เราเริ่มเข้าถึงความเรียบ ความประณีตแล้วนะ กำลังจะพาเข้าไปสู่ความประณีตที่มันเป็นความเรียบจริงๆแล้วนะ พระองค์ก็ตรัสไว้ว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน พระองค์ไม่ได้บอกให้เรา นะ เที่ยวไปขอพรไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแต่อย่างใด พระองค์ ตรัสไว้งดงามว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน นี่ครูบาอาจารย์นะ ของเราหลายต่อหลายท่านก็บอกให้กลับมาที่ตัวเองกลับมาที่ตัวเองกลับมาที่ตัวเอง และต้นสายเนี่ย สายทานแห่งการที่กลับมาที่ตัวเองเนี่ย คือใคร นะเป็นถ้อยคำนะ แห่งปัญญาญาณ ให้เราพินิจพิจารณาอย่างลึกซึ้งก็ใช้ความประณีตหรือความเรียบนั่นแหละ นะเข้าไป พิจารณาอย่างลึกซึ้งว่าทำไมตนแลจึงเป็นที่พึ่งแห่งตน นะ พระเจ้านะจักรวาลก็บอกว่าฉันอยู่ในเธอทุกคน เป็นเช่นนั้นนะ จักรวาลก็บอกว่าฉันอยู่ในเธอทุกคนฉันอยู่ในเธอทุกคน ดังนั้นเธอที่รักทุกคนครับ ถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่เราจะ รู้ตัวทั่วพร้อมสักทีว่าเราคือใคร เราเป็นใคร นะ เราเป็นใครเราคือใครเราเป็นใคร เรามาเพื่ออะไร นะเรารู้กันหรือยัง นะ คำตอบที่ เป็นคำตอบที่เรียบง่ายที่สุดก็คือ เรามาเพื่อเราไง เรามาเพื่อตอบแทนชีวิต เรามาเพื่อที่จะเป็นตัวเอง เรามาเพื่อเป็นเรา เนี่ยเรามาเพื่อที่จะค้นเจอตัวเอง อย่างคำตรัสหรือแม้กระทั่งคำกล่าวนะคำตรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนแสดงว่าในตัวเราเนี่ย มันมีดีอยู่มากมายก่ายกอง มีความศักดิ์สิทธิ์ ก็มีอยู่ในเรา ความดีก็มีอยู่ในเรา ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นด้านใด ก็มีอยู่ในเรา เมื่อเราได้เข้าถึงความรู้สึกจริงๆเมื่อเราได้เข้าถึงความรู้สึกว่าเรามีสิ่งนั้น ว่าเราเจอสิ่งนั้นว่าเราพบสิ่งนั้นมันมีสิ่งนั้นอยู่ในเรามันมีสิ่งนั้นอยู่ในเรา นี่คือความประณีต เธอต้องใช้ความประณีตนี้ในการพิจารณาตัวเอง อย่างรอบคอบถ้วนถี่และถี่ถ้วน จึงเรียกสิ่งนี้ว่าเรียบ นะเรียบง่ายเนี่ยความเรียบง่าย ความเรียบเนี่ยคือความประณีตบรรจง นะพินิจพิจารณาจึงเข้าถึงความเรียบ ความง่ายก็อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นว่าความง่าย ก็คืออะไรที่มันเบาสบายเขาเรียกว่าง่าย มันง่ายจัง มันเบาสบายจัง นะความเรียบเนี่ยนอกจากจะเป็นความไหลลื่นแล้ว ก็ยังคงเป็นความประณีตเป็นความบรรจง อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังเผินๆก็มองว่าไอ้คำว่าเรียบง่ายเนี่ยมันก็คงจะเป็นอะไรที่ใช้ชีวิตแบบสมถะ ไม่นะ มันใช้ชีวิตด้วยความประณีต ใช้ชีวิตด้วยความประณีตใช้ชีวิตด้วยความบรรจงใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกที่เราเข้าถึงความวิจิตรบรรจงแห่งการใช้ชีวิต หรือการใช้ชีวิตอย่างมีศิลปะนั่นเอง ชีวิตเราเป็นศิลปะ ชีวิตเรามีสีสันมีสตอรี่มีเรื่องราวมีประสบการณ์มี experience มากมายที่เกิดขึ้น ในชีวิต overall in one เจอทุกสิ่งเจอทุกอย่างที่เป็นทวิภาวะไม่ใช่แค่เราเพียงหนึ่งเดียวที่ได้เจอ แต่ทุกคนทั่วโลกใบนี้ ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ล้วนแล้วแต่เจอ เจอเพื่อให้เราได้เลือกว่าเราจะใช้อะไร นะเราจะกอดคอไปกับอะไรเราจะดำรงชีวิตของเราไปกับสิ่งใดกันแน่ นี่คือสิ่งที่มันสำคัญที่สุด ที่เราควรเข้าถึงความตระหนักรู้ในขั้นสูงสุด เราลองวางเรื่องของความลบหลู่ เราลองวางความกลัวความวิตกกังวลอะไรต่างๆลงไปให้หมด เราลองมาพิจารณาดูที่ตัวเรา มีเพียงตัวเรา ที่ตัวเราเพียงหนึ่งเท่านั้น ลองพิจารณาดูซิว่า อะไรสิ่งใด ที่ทำให้เรายืนหยัดและดำรงอยู่ในวันนี้ หัวใจแบบไหน ที่เราใช้ กับตัวเราเองความรู้สึก คำว่าหัวใจมันก็คือความรู้สึก และข้อปฏิบัติทั้งหมดเนี่ย ที่เราปฏิบัติกัน ที่เราพยายามแสวงหา เพื่อที่จะพบเพื่อที่จะเห็นเพื่อที่จะเข้าถึงความตระหนักรู้ นะ ที่เราเรียกว่าโลกนี้คือมายา ก็ความจริงมันงดงามไง แต่ความจริงมันคือความเบิกบานความจริงมันคือความปิติสุขไง นะ ทีนี้พอเราได้ยินได้ฟัง อะไรมากขึ้นมากขึ้น นะ มันก็ถูกบดบัง นะ บดบังความเป็นจริงของความเป็นจิตวิญญาณ ว่าเรานี้ ดำรงตน อยู่ก็เพราะ เราได้สร้างบุญสร้างกรรมมาแบบนั้นมาแบบนี้ โทษบุญโทษบาปโทษกรรมโทษสารพัดจะโทษโทษฟ้าโทษดิน ที่แกก็เหยียบย่ำกันอยู่เนี่ย โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์โทษเทวดา โทษฟ้าโทษอากาศโทษอะไรก็กล่าวโทษกันไป มันใช่หรือไม่ ทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่บนโลกใบนี้จักรวาลแห่งนี้พร้อมให้การสนับสนุนเกื้อกูลเธอทุกคนด้วยความรัก เธอนี่ปรารถนาที่จะเข้าถึงจิตจักรวาลนะ มีความรู้สึกเลยแต่ละคนฉันจะเข้าถึงจิตจักรวาลฉันจะเข้าถึงจิตจักรวาล รู้หรือยังว่าจักรวาลคืออะไร ดวงดาวระยิบระยับพรั่งพราวบนฟากฟ้า พระอาทิตย์หรือดวงดาวอะไรอย่างนี้หรือ เธอรู้ไหมว่าจักรวาลนั้นคือความรัก คำว่าเข้าถึงจิตจักรวาลไม่ได้หมายความว่าเธอจะดึงดูดความมั่งคั่งเหลือเฟือความอุดมสมบูรณ์ คำว่าจิตจักรวาล ความหมายของคำว่าจิตจักรวาลจักรวาลไม่ใช่ดวงดาว คำว่าจิตจักรวาลนั่นหมายถึงความรัก มันอุดมไปด้วยความรัก เธอมองเห็นโลกและเธอก็มองเห็นความรัก มองเห็นพื้นดินที่ไม่ปฏิเสธต้นไม้ สายน้ำไม่ปฏิเสธสิ่งใดเลย แม้แต่การเหยียบย่ำของพวกเธอทั้งหลาย พื้นดินก็ไม่เคยปฏิเสธแม้แต่สัตว์เซลล์เดียวจุลินทรีย์เล็กๆก็ยังมีโอกาสได้ใช้ ชีวิตบนโลกใบนี้นี่จึงเป็นความรัก แล้วเวลาที่เราเข้าถึงจิตจักรวาลจริงๆเนี่ย ไอ้คำว่าจิตจักรวาลไม่ได้หมายความว่าเธอเข้าถึงกฎแรงดึงดูด และเธอจะมีพลังในการดึงดูดมหาศาลเข้ามาสู่ตัวเธอ เธอจะเข้าถึงจิตจักรวาลไม่ได้เลยถ้าเธอไม่เข้าถึงความรัก ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเธอไม่เห็นความรักในจักรวาลที่จักรวาลให้กับโลกให้ให้กับดวงดาวทุกดวงให้กับทุกสิ่งทุกอย่างให้กับสรรพสิ่งสรรพชีวิตสรรพชีวิตเนี่ย เธอจะพูดว่าเธอเข้าถึงจิตจักรวาลไม่ได้ เมื่อใด ที่เธอเป็นความรัก เมื่อใดที่เธอเข้าถึงความรัก เนี่ยจึงเข้าถึงความเรียบที่เรียกว่าความปราณีตและความบรรจง ความเรียบง่ายที่แสนอลังการทำไมมันเรียบง่ายล่ะครู ความรักมันเรียบง่ายตรงไหนมันเรียบง่ายตรงที่มันถูกฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ทุก ดี เอ็น เอ ของเธอมันถูกฝังอยู่ในเซลล์เป็นล้านล้านเซลล์ในตัวเธอ ผ่านตัวเธอทุกคนเนี่ยจิตจักรวาล เธอเห็นดวงดาวนับร้อยนับพันนับหมื่นนับแสนนับล้าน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 ดวงในทางช้างเผือกกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเท่านั้นเธอก็เห็นดาวเป็นล้านล้านดวง ดวงดาวแห่งความรักจักรวาลให้ความรักกับดวงดาวทุกดวง นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ ที่เธอเข้าถึงความรัก ที่ยิ่งใหญ่ในระดับจิตจักรวาลได้แล้วก็ เธอเข้าถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือความอุดมสมบูรณ์อย่างท่วมท้นแน่นอน โดยที่เธอไม่ต้องพยายามที่จะเฟกที่จะเมคที่จะ motivate ตัวเองให้เข้าถึงจิตจักรวาลฉันเป็นจิตจักรวาลถ้าเธอเป็นจิตจักรวาลตัวจริงเธอต้องเป็นความรัก ที่แสนยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ เป็นความรักที่